แต่เส้นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจอ่อนคือคนที่ทานไฟร้อนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้น้อน้องขอใจล้นคือบัวแต่คนเคยให้แรงใจ เชิญเชิญเฮ้เฮ้ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องตัวสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องตัวสั่นสายลมเวิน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 เอาสวัสดีเด้ออ่านวันดีไอ้คนจริงใจส่องมาวาสนาเฮาน้องน้องสำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาผู้พี่เสียงกระเพาะสำนีนักกระเพาะสำนีก็เลยลงหักนาง แล้วบ่เป็นหยังสาทลาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยยิ้มนายน้อยให้คอยหักหอยบ่คือตัวละอาไอจังมากไอจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีออนตอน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 นำเขา อยากเศร้าลำเพลินเมื่อบานมันยังมีงานข้างหน้ารออยู่ที่สู้แห้งไว้บ่นอใจคือมาดอน้ำตาไหลพวงบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องบ่ละน้องไฟอายุให้คืนมาอยู่ แรงใจให้ แน่ ไอ้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บ่หวังไล่เด้อลาลืมงานฝากบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตมานอกบ่ห่างบ่ไล่ลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกะสิทาตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเคียงเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยสิ่งเสียงลอยก็ลอยไปหายเอิ้นคนดวงใจให้คืนคงให้คืนคงเออ สวยชัดที่รักที่ฟัง สวยไม่ร้อนหัวใจเธอจนเหนื่อย ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนตาไอ้ที่เป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า อาชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านมากองดังตั้งตั้งชีก็เด้งเด้งเพื่อนสาวปล่อยจึงออกเอ้ยแพ้ภัยที่ส่องสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีสาวอีกแล้วที่เต้นสะบัดที่งัดให้หมดต้องอวยยศให้นะ ที่เพื่อนเธอเพื่อนสาวกระจายต้องหลีกทางให้นะเดินขึ้นนั่นเอง ชีกันเป็นในแบบ เอาเซ สร้างตำนานชีเซอร์ ที่ไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจมจะมีหักจะมีตายเอาวันนั้นคนที่เธอไม่เคยพัง ที่จัดหนักตลอดเก ที่เป็นคนสวยและไม่ได้อวดเพื่อนตา ที่เป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ที่จอยที่มวนที่มวนตา ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกองดังปังปังที่ก็เด้งตึงเพื่อนสาวก็ยิ่งตึงบอกเคยแพ้ไปที่ส่งสายตา บ้านดาราท่านหนึ่ง โอ้ยที่เสิร์ฟอีกแล้วที่จะสบายที่งานที่หมดต้องอวยยศให้นะ เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวเพื่อนสาวต้องมีทางให้นะเดินฟินทะเล ที่จะให้แต่ละทีแต่ละทีเอาเส้นสร้างตำนานที่เสิร์ฟ ที่ไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจงจะมีหักจะมีตายเอามาตอนคนที่เธอไม่เคยพัง ที่จะหนักตลอดเก โอ้ยนะที่เสิร์ฟอีกแล้วที่เป็นสมบัติที่งานที่หมดต้องอวยยศให้นะ ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวเพื่อนสาวต้องหลีกทางให้นะเดินฟินทะเล ที่จัดให้แต่ละทีแต่ละทีเอาเส้นสร้างตำนานที่เธอ เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะ
เอามารอบนี้คือบอกภาษาต่างประเทศ
เปลี่ยนคำเนี่ยพอเขามาดูแล้วทางนี้
มาดูแล้วแต่ก็อบอุ่นคือเก่าพี่น้องแน่นอัดยัดเลยมือนี้
แม่นค่ะ
ขอบคุณทุกเรื่อง ให้กายะเฝ้าตีเรื่องดีกายะเฝ้ายองมือแรก
แม่นค่ะ
เข้าสู่กทมเปลี่ยนสคริปต์ใหม่อุ้งยิงบ่เคยเต้นก็ได้เต้นพี่น้องเอ้ย
นี่
มันเต้นถือกองบ่ล่ะ
โมโหค่ะเต้นไปโหลด พี่อย่าว่าหลาเด้อหลับเพราะจะเคยเต้นปีแหลกเลยได้หนิเขินว่าซั่น
ไว้ก็จะซ้อมใน3 เดือนได้ทาเดียวเลยทาจบทาเดียวเนี่ย
เดี๋ยว
นะ
บ่พูดโพด
หมอลูกสาวเขาเก่งอยู่ดอกเห็นว่ากันไร
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะได้กับเปิดประสบการณ์เนาะค่ะเนาะหลังจากที่ยืนร้องซื่อๆเพื่อนก็อยากให้เต้นไปนั่งก็เลยเต้นไปทีเดียว
พอโจเห็นต่อไปนี่4 แผ่น5 แผ่นเครื่องละยางไปสุดไปนี่
อันนี้อะไรเฮียงบ่กล้าย่างไปอยากอายเพิ่น
ไอ้เห็นยังคนบักไหลแม่
อายแล้วเนาะจักสิเต้นถือบ่ถือ
ยางพยาบาลแล้วผลขวบเพื่อไปไปผลไปให้สุดพวกเรา เอายางแบบนางงาม
เพื่อสิกล้าไปบัดนี้
ชมเอ ยชมงามอารามแท้
ปกติก็บ่ได้ขายงามเลยค่ะขายขำตลอดเด้แม่
ใคร พระไข
เขาบ่เป็นคนงามเนาะ
ไปเด้อพี่หมอนน้องเจ้าเนี่ยบ่คือบ้านคือเมียงบ่ได้นั่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแบงค์ร้อยด้วยนะคะอีพ่อต้องแบ่งพันด้วยค่ะ มีหอดแคบหมูกว่าเทือนนี่
ทางหลังบนว่าให้ทุกข่อยนักแน่ว่าซั่น
ขอบคุณค่ะ มวนกันต่อกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ